นะ พี่ที่เขาแวะมาดูพี่ธีนะ <laughs> ทักทายก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีสิบแปดบ้านนะคะ
ค่ะ
เนี่ยพี่ๆเขามาดูพี่ธีแต่ถ้าไม่มีพี่ธีแล้วพี่เขาก็ไม่ค่อยอยู่แล้วหรือเปล่า บ้านไหนบ้านไหนรับฝากเด็กบ้างคะทุกคน หนุ่มน้อยอายุอืม
ปีนี้สิบ
ย่างสิบใช่ไหมคะหนึ่งมีนาครบสิบสิบขวบเต็ม มีบ้านไหนรับหนุ่มน้อยวัยนี้ไหมคะ
นี่ครับ
คุณแม่ฝากหนึ่งวันค่ะทุกคน
นี่ครับ
ครับผม
ขออ่านตัวก่อนนะครับเลทมาแล้วนะครับ
หรอ
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอู้คิดถึงลูกอ่ะ
โอ
วันวะลูกเล่นเกมแล้วแม่ก็จะไม่เห็นหน้าลูกเลย
้
ลูกก็จะหายเข้าไปในห้อง ห้องแบบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
งารัดหนู
อ่ะก็ล็อกไว้ไง ใช่ไหมพุทธ เหมือนอยู่กันสามคนเลย เออใช่ไหมพุทธ
อืม
<laughs> ต้องล็อกไว้ค่ะทุกคน ล็อกให้ บ้านไหนรับฝาก รับฝากหนุ่มน้อยวัยสิบขวบไหมคะ <laughs> พี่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 บ้านไหนรับฝากไหมคะ วันนี้หยุดหนึ่งวัน เอาละ
อืม
ก็คือก็จะอยู่โซน โซนข้างบนบ้านอยู่ชั้นสอง ซึ่งคุณแม่ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไป ไปทำคลิปหรือว่าไปไลฟ์สดได้เนื่องจากว่าจะเสียงดังมาก แล้วไม่รู้คุยอะไรกันกับเพื่อนๆ คุย คุยเสียงดังอ่ะ คุยแบบผ่านเกมผ่านมือถือเงี้ยใช่ไหม
ขอตัวก่อนนะครับ
เล่นกันกี่คนคุยกันกี่คนลูก
สองบางทีก็สาม
สาม ไม่ใช่สี่หรอ
ส่วนมากจะสอง
สวัสดียี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดบ้านนะคะ สามสิบบ้านนะคะ
มันยังไม่ถึงนะครับ
สวัสดีพี่เขาอีกรอบนึง
สวัสดีครับสองแสนสามหมื่น
<laughs> มีบ้านไหนแล้วฝากเด็กบ้างไหมคะ <laughs> สิบขวบ เอาบ้านไหนมีเตะ มี มีหนุ่มน้อย มีหนุ่มน้อยแล้วก็เตะบอลไหมคะ เอาพี่ธีไปเตะบอลด้วย
อืม
ฝากพี่ธีไปเตะบอลด้วยหน่อยค่ะทุกคน
ไม่เอาอุ๊ยพุ่งมาสามห้าแล้วอะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สามสิบห้าบ้านนะคะ
งาน
<laughs> พี่ๆเข้ามา มาดูเนี่ย พิมพ์คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนนะคะ คุณแม่ก็มาทักทายเป็นประจำเหมือนเดิมค่ะ เนื่องจาก แต่ว่าถ้าวันไหนไปโรงเรียนก็จะทักแบบเช้า เดี๋ยวว่าเริ่มได้แล้ว เริ่มกลับมาแบบเออหกโมง ก็จะมีช่วงที่เขาแต่งตัวไปเรียนนะคะ หกโมง หกโมงครึ่งเงี้ย ก็จะแบบมีมาไลฟ์สดเนี่ย มาทักทายตอนเช้า
นี่ครับลูกขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกหนึ่งนาทีครึ่ง
อย่าไม่ได้
พี่ธีริศ
ไม่ส่ง
ฝากเดี๋ยวเนี่ยมัมมี่จะไปฝากพี่ๆเขาเนี่ย พี่ๆยี่สิบสี่บ้าน ตอนนี้อยู่ยี่สิบสี่บ้านเนี่ย คุยได้เพื่อนหนูคุยได้ได้ยินเสียงหนูได้
ก็
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน แบบว่าแค่แบบมีเวลาอยู่กับคุณแม่แค่สิบนาทียังยากเลยอะคิดดู คืออยู่บ้านหลังเดียวกันนะ
อื
น่า น่าจะเป็นเหมือนกันทุกบ้านไหมคะ
ม
อยู่บ้านหลังเดียวกันก็จริงนะ โห ไม่เจอหน้าลูกเลย เนี่ยไม่ไม่เจอหน้าลูกเลย
อีกหนึ่งนาทีนะครับมิ
ได้ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยสิบขวบ
นี่ครับขอการทีครึ่งได้ไหมครับ
อะไรนะ
ขอการทีครึ่งได้ไหม้
ได
ยี่สิบวิ
อุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
เนี่ย
อุ้ยอีกนิดเดียวเอง
กู
สวัสดียี่สิบเจ็ดบ้านนะคะ มาทักทายวันหยุดนะคะ อันนี้ก็น่าหลายๆบ้าน เอ้ยแต่ว่าถ้าใครทำงานประจำนอกบ้านก็ทำงานนอกบ้านเนาะ แต่ว่านักเรียนก็จะอยู่บ้าน ก็จะอยู่บ้าน ถ้าบ้านไหนมีผู้ใหญ่ก็จะอยู่กับคุณตาคุณยายอันนี้ใช่ไหมคะ
อ้าวลดลดไปสิบน้อง
ก็ธรรมดาพี่ๆเขาก็แวะมาทักทาย นู่นนี่นั่น คนไลฟ์สดตั้งเยอะแยะ แล้วแต่ว่าแบบพี่ๆเขาจะแวะเล่นแวะชมบ้านไหนเงี้ยใช่ไหม <laughs> พี่ธีพี่ธีแบบ ฝากพี่ธีหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ฝากลูกหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้
อยู่วันหยุดนะ เวลาอยู่บ้านเดียวกันนะ ไม่เจอหน้าเลย ไม่เจอหน้าพี่ธีริศเลยค่ะทุกคน
ถึงเวลาแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมี
อีกหนึ่งนาที
อื
<laughs> ดูทำหน้าหน่อยดูนะ
ม
เขาเลยพี่ธีพี่ธีเคยเห็นในคอนเทนต์นี้ไหม ฝากลูกหน่อยนะ ทำไปแล้วยังไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะทุกคน
อื
ดูทำหน้า งั้นวันนี้พาไปเตะบอลเปล่า
ม ไม่เอา
ไม่เอา อ่ะ โอเคเนี่ย ขอดูทรงผมเนี่ย ไปตัดผมไหม ถาม พี่พี่พี่ว่าพี่ธีควรตัดผมไหมคะ
ไม่ควร
<laughs> ควรตัดไหม
ไม่ควร
ควรดิ
ไม่ควร
เนี่ย ผมเนี่ย
มีครับ
น่าจะตัดได้แล้วนะทุกคน อ่ะไปไปบายบาย สวัสดีพี่ๆเขา
สวัสดีครับ
เดี๋ยวค่ะทักทาย เออ เหมือนมีก็ลืม